สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเตือนภัยคนขี่จักรยานยนต์หนุ่มโดนเชือกว่าวบาดคอลึก1 เซนติเมตรหวิดเป็นอันตรายถึงชีวิตเมื่อวันที่ 24 ธันวาคมผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ว่าถูกเชือกว่าวบาดคอจนได้รับบาดเจ็บอยากแจ้งเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนเล่นว่าวและผู้ใช้รถให้ระมัดระวังในช่วงฤดูเล่นว่าว นายอภิพัฒน์ว่องไวอายุ 22 ปีชาวบ้านตำบลสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ผู้ประสบเหตุกล่าวว่าเมื่อวันที่ 20 ธันวาคมเวลาประมาณ 18 นาฬิกาตนได้ไปเล่นกีฬาในหมู่บ้านขากลับขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนนในหมู่บ้านใช้ความเร็วประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อมาถึงซอยข้างโรงเรียนบ้านคูขาดรู้สึกแสบบริเวณลำคอจึงเอามือไปลูบดูพบว่าเป็นเชือกจึงรีบจอดรถตรวจพบเป็นเชือกไนลอนขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 3 มิลลิเมตรซึ่งเป็นเชือกของว่าวแอกว่าวขนาดใหญ่นายอภิพัฒน์กล่าวต่อว่าจากนั้นก็มีคนขับรถผ่านมาช่วยเหลือและดึงเอาเชือกว่าวออกจากถนนก่อนจะไปทำแผลที่โรงพยาบาลสตึกหมอระบุแผลลึกเกือบ1 เซนติเมตรโชคดีที่วันนั้นไม่ขับรถเร็วและเชือกไม่ขวางถนนในลักษณะตึงมิเช่นนั้นอาจจะรุนแรงกว่านี้นายอภิพัฒน์กล่าวอีกว่าอยากฝากเตือนผู้ที่เล่นว่าวในช่วงนี้ให้เล่นว่าวอย่างระมัดระวังหากว่าวตกควรจะดึงเชือกออกเพราะอาจจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ส่วนผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ให้ระวังในช่วงฤดูเล่นว่าวเพราะเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทุกปีขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ